สวัสดีคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสาระธรรมนำสุขเฮาปะกันเป็นประจำในวันและเวลาเดียวกันนี้ครับทางดิจิตอลทีวีหมายเลข 11 และก็ตั้งเพจ NBT North ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมเอกนรินทร์ใจมโนครับก็ได้มาสัญจรกันตีจังหวัดแปร่ครับวันนี้เฮามาอยู่กันตีวัดชัยมงคลตำบลในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดแปร่เราจะได้มาสนทนาธรรมกับพระคุณเจ้านะครับเพื่อให้คุณผู้ชมติดตามพอกรายการเฮาบ่ว่าจะเป็นตั้งโทรทัศน์หรือว่าจะเป็นตั้งเพจจะได้นำหลักธรรมตีพระคุณเจ้าสนทนาธรรมในวันนี้เอาไปปรับใจนะครับในชีวิตประจำวันในครอบครัวหรือว่าจะเป็นตัวเก้าหรือว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานครับ วันนี้เราได้มาสนทนาธรรมนะครับกับพระคุณเจ้าพระครูโคสิตสังฆพิทักษ์เจ้าอาวาสวัดชัยมงคลตำบลในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดแปร่นมัสการพระคุณเจ้าครับ
สาธุเจริญพร
ครับก่อนตีจะได้มาสนทนาธรรมกับพระคุณเจ้าเจ้าอาวาสวัดชัยมงคลนะครับอันอู้ถึงวัดเห็นว่าตะกอนคนบะเกาเป็นห้องว่าที่นี่วัดชัยมงคลโป่งจ้างอีเหมือนกับครับพระคุณเจ้าครับ
นะคือสมัยก่อนนะคนสมัยก่อน ก่อนที่จะมา สร้างวัดนะ คนสมัยก่อนก่อนที่มาอยู่ที่นี่ก็มีบกี่หลังคา
ครับ
นะคนเฒ่าคนแก่เมื่อมีเจ้าบ้านมาอยู่ก็ วัดก็ตามมา
อื
นะ
ม
เพราะตีเดิมที่ตีบริเวณแห่งเนี้ยมันเป็นที่ตุ้งนานะบ้านเราห้องเป็นตรงเป็นนา
ครับ
นะก็ คนเฒ่าคนแก่เมื่อหมู่บ้านมันเกิดขึ้นมางอกขึ้นมา จากหลังสองหลังขึ้นมา4 5 6เป็น10หลัง20หลัง จากนั้นก็วัดก็ตามตัวมาก็มีการสร้างวัดนะ คนมาเก่าก็เลย ตีมันเป็นตีเนี้ยก่อนที่จะมาสร้างเป็นวัดเป็นหมู่บ้านเนี่ยมันเป็นตี ตรงเป็นตีเข็มนะเป็นตีเข็มปันหอเป็นโปงเป็นจำนี่เนาะ
อ๋อครับครับ ครับครับ
นะเพราะนั่นก็ เมื่อสร้างวัดก็เลยตั้งชื่อว่า วัดชัยมงคลโป่งจ้าง
อื
นะวัดใจมงคลโป่งจ้างนะภาษาตั้งเหนือเขานี่หน่อย
ม ครับ
นะเป็นใจมงคลโป่งจ้าง
ครับอายุประมาณกี่ปีผมพูดครับพระคุณเจ้าครับวัดนี้
วัดใจมงคลนี่ก็ สร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. นะ2434
ถ้าแบบเดียวนี้ก็130ปลายปีแล้วเนาะพระคุณเจ้าเนาะ
ใจประมาณถ้าเป็นมาเดียวนี่ก็
โอ้ก็ถือว่าเก่าแก่เหมือนกัน
132 ปี
ครับครับแต่ถ้าพูดถึงเฮามาติแปะเฮาก็จะหันวัดที่มีแบบสถาปัตยกรรมแบบพม่าแบบไทยใหญ่อย่างเอียแต่ของเฮานี่คือเป็นล้านนาเลยเนาะพระคุณเจ้าเนาะ
ก็เดิมทีเนี่ย
ครับ
ถ้าเราพอใน ภาพสมัยเก่า นะ ก็คือบอกว่าอุโบสถก็ดีแล้วก็ เสนาสนะเช่นศาลากุฏิต่างๆแต่ก่อนนี่ก็มันจะ
ครับ
อัตลักษณ์ของความเป็นล้านนาคือ เมืองแป้เนาะเมืองแป้เขา
ครับครับ
แต่ว่าเขามาสร้างวิหารหลังเนี้ยหลังเก่าได้ ทรุดโทรมลงก็มีการรื้อ ปี 2517 ก็รื้อโบสถ์หลังเก่าออก ก็มาสร้างหลังใหม่ก็เลยโบสถ์หลังนี้จึง เป็นศิลปะ แบบ ผสมผสานก็จะมีแบบภาคกลางผสมผสานเข้ามา
อืม ครับครับ
นะเพราะนั้นความเป็นล้านนาก็อาจจะหายไปพ่องบางหายไปพ่องนี่นะ
ครับครับแต่ก็จะเข้ามาก็จะหัน หลังใหญ่แล้วก็งดงามเหมือนกันนะพระคุณเจ้าครับ
เป็นก็ถือว่าวัดใจมงคลเนี่ยก็ถือว่าเป็น อุโบสถที่ เท่าที่อาตมาสังเกตในเมืองแปะเนี่ยก็ถือว่าใหญ่ที่สุดอะตึงใหญ่ตึงสูง
ครับ อ๋อ
นะ
ครับ
เพราะว่า ย่านชุมชนนี่มันเป็นชุมชนใหญ่เนาะ
อื
มีปอกก้าทั้งคนพื้นเพคือคนพื้นเมืองเขาแล้วก็มีพี่น้อง
ม ครับ
ชาวจีน แล้วตอนนี้ก็มีหลายชาติพันธุ์อยู่ บอกว่าเป็นชาวม้ง
อืม
นะแล้วก็บางทีก็จะมี มาจากเมืองกาญจนบุรี
ครับ
นะพวก เป็นมอญคนไทยเชื้อสายมอญก็มากล้าขายบริเวณย่านนี้หลาย
อ๋อก็ครับ
คือเป็นส่วนหนึ่ง
ครับพอเข้ามาหันอุโบสถหลังใหญ่เสร็จแล้วอย่างพระพุทธรูปองค์ประธานนี่แหละครับพระคุณเจ้าครับอันนี้คือ ดั้งเดิมแต่ก่อนก็เป็นเจ้าอี้ก็ว่าจะได้บ่ฮู้ครับ
พระประธานองค์นี้ดั้งเดิมทีเนี่ยที่พระอาจารย์ศึกษาประวัติเนาะแล้วก็ได้ศึกษา
ครับ ครับ
ในภาพถ่ายเก่าๆเราก็ได้ถาม หลวงพ่ออดีตเจ้าอาวาส องค์ที่มรณภาพไปก่อนนั้นหลวงพ่อว่าเดิมทีเนี่ยพระเจ้าพระประธานในวิหารเนี่ยก็ องค์เปิ่นแต่ก็บ่จะได้เหลืองทองจ้ะนี่
อ๋อก็ครับ
คือเป็นพระสีขาว
อื
นะแล้วบ่มีเรือนซุ้มแก้ว
ม ครับ
นะ สีขาวเนื้ออันคือ กายของพระองค์ท่านอ่ะสีขาวเราปากแดงนี่นะ แล้วก็สำหรับเรือนแก้วเนี่ยเขามาเนี่ย เมื่อปี 2526ในสมัยที่
อ๋อ
ป้อจันใจมงคลซึ่งเป็นป้อของท่านอดีตนายกเทศมนตรีเมืองแปะ
ครับ
นะคือป้อของท่านนายกจวนชัยมงคลนะซึ่งตอนนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่ที่หลังวัดชัยมงคลนี่
ครับอืม
นะเปิ้นก็คงจะหันแบบฉบับของพุทธชินราชเนาะ ก็เลยเอาซุ้มแก้วมาทำปี26นะหลังจากที่เราสร้างอุโบสถหลังนี้ครอบ พระประธาน
ครับ
พระประธานองค์นี้ อยู่เดิมละ ในสมัยที่เขาสร้างวิหารหลังก่อน
อ๋อ
พอเขาลื้อหลังเก่าออกไปก็เขาก็สร้างหลังใหม่ขอบองค์พระประธานองค์นี้
ครับ
แต่องค์ท่านบ่จะได้อยู่สูงตอนนั้นก็อยู่ พื้นดินเพราะว่าโบสถ์วิหารแบบฉบับล้านนาเนี่ย เขาจะสังเกตว่าพระประธานหรือพระเจ้าในวิหารเนี่ย ฐานของฐานติดตั้งพระเจ้าจะโบสถ์สูงเนาะฐานต่ำๆ แต่เมื่อเขาสร้างโบสถ์หลังนี้เป็นโบสถ์หลังใหญ่สูงก็ คนสมัยก่อนก็คงใช้ แม่แห้งดีดขึ้น นะ
ครับ
ดีขึ้นตอนดีขึ้นใหม่ๆนี่ทราบข่าวว่าตอนนั้นที่หลวงพ่อเพิ่นเล่าฟังว่า องค์พระเปิ้นแตกกระท่อแตก
โอ้กะครับ
ด้านหลังนี่แตก
อื
ด้านหลังนี่เมื่อมันแตกปุ๊บเนี่ยก็ทำให้
ม
วัตถุมงคลต่างๆบอกว่าแก้วแหวนแสนสิ่งคนสมัยก่อนสร้างวัดสร้างวาก็
ครับ
มันแตกกระเด็นออกมานะ เจ้าบ้านบางส่วนก็ ด้วยความอยากได้นะคนสมัยก่อนนะเมื่อเห็นพระ มันห้องกุพระแตกก็อยากจะเอาไปไหว้ปูจา ไหว้ไปเป็นประจำส่วนตัวไอ้เนี่ย
ครับ
พอเอาไปได้ประมาณบ่ถึง3 วัน 4 วัน เจ้าบ้านที่เอาไปก็เกิด เหมือนกับว่ามีคล้ายๆมีความรู้สึกบ่สบายใจ นะเวลานอนก็ฝันบ่ค่อยดีนะก็เลยมาปรึกษาหลวงพ่อพ่อครูวินัยการโกวิท
อ๋อ ครับ
อดีตเจ้าอาวาสองค์ที่สองของวัดนี่นะ หลวงปู่ก็ว่าเฮ้ยเอามาคืนเถอะบ่ต้องเอาไปละเพราะว่า
อื ม
ของที่อยู่ในพระเจ้าเนี่ยคนสมัยก่อนเปิ้นสร้างเนี่ย เปิ้นสร้างแล้วเปิ้นก็ต้องการเอาไว้เป็นสมบัติของพระศาสนาบ่ให้ใครเป็นเจ้าของ
ครับ
คนมาเก่าเนี่ยเปิ้นจึงแจ้งไว้ดูอย่าเอาอย่างของวัดของวาไปก็บ่ได้นะ
บดีแม่นครับ
เจ้าบ้านก็เลยเอากลับมาก็มา บรรจุไว้เหมือนเดิม
อ๋อ
นะเพราะนั่นก็อันนี้เป็นประวัติที่หลวงปู่เปิ้นเล่าให้ฟัง
ครับแล้วก็เป็นประวัติคร่าวๆนะครับของวัดใจมงคล
คร่าวๆ
ถ้าคนบัดเก่าก็จะมีคำว่าโป่งจ้างต่อท้ายตัวเองนะครับ
ใช่ใช่ใช่
132 ปีตั้งแต่ปี 2434 ครับวันนี้ได้มีโอกาสสนทนาธรรมกับเจ้าอาวาสวัดใจมงคลนะครับก็จะมาอู้ถึงในหัวข้อที่ว่าหลักการทำบุญในทางพระพุทธศาสนาครับประเดี๋ยวถ้าเราจะติดตามข่าวสารโดยเฉพาะสื่อโซเชียลต่างๆมักจะหันข่าวว่า ทำบุญ ไปกู้หนี้ยืมสินมากลายเป็นหนี้เป็นสินเพื่อเอาไปทำบุญอย่างเงี้ยครับหลักธรรมการทำบุญแต้ๆเป็นจะได้มูครับพระคุณเจ้าครับ
ก็ อย่างโยมถามเนาะว่า มาเดี๋ยวนี้เขาก็สังเกตว่าข่าว นะเรื่องการทำบุญนะบางทีก็ เขาทำด้วยความที่คิดว่าทำแล้ว คิดว่าการ ถวายทานหรือสละ ปัจจัยโดยเฉพาะเป็นเรื่องเงินทองเนี่ย
ครับ
นะบางทีก็อยากบ้านห้องว่าบางทีแข่งกันทำบุญ
ครับ
นะบางทีอาจจะ ฮู้แบบบ่ลึกซึ้ง ก็คิดว่าก๋านทำบุญนักๆ เนี่ยจะได้บุญนัก
ครับ
นะ ก็เลยปากั๋นแข่งบุญว่าก๋านทำบุญหื้อนักเนี่ย โดยเฉพาะสละจตุปัจจัย โดยเฉพาะเป๋นเงินเป๋นทองเนี่ย ทำบุญนักก็จะได้บุญนักนะ ถ้าเฮามองแล้วก็จะหันว่าความจริงแล้วหลักก๋านทำบุญในพุทธศาสนาเนี่ย มีหลายอย่าง
ครับ
นะ เอาหลักๆ ก็คือเนี่ยมันก็มีสามอย่างเนาะ ก๋านทำบุญเนี่ย หนึ่ง หื้อตานนะ อย่างเฮาทำกั๋นทุกวันเนี่ย สละจตุปัจจัยนะ หื้อตาน เช่น สร้างเสนาสนะ บ่ว่าโบสถ์วิหาร กุฏิศาลา อย่างหมู่เนี่ย อันนี้คือเป๋นก๋านสละทาน
ครับ
นะ บางสิ่งบางอย่างก็เป๋นก๋านบำรุงพระสงฆ์นะ เช่นว่าเปิ้นศึกษาเล่าเรียนนะ บ่ว่าเป๋นโรงเรียนพระปริยัติธรรมก็ดี หรือเรียนในระดับมหาวิทยาลัยสงฆ์นะ หรือฮ้องกั๋นว่ามจร อย่างเมืองแป้ก็ มจร วิทยาเขตแป้ อย่างเจียงใหม่ก็ มจร เจียงใหม่
ครับ
พะเยาก็มี มจร พะเยานะ หรือจังหวัดใกล้เคียง ลำปางก็มีวิทยาลัยสงฆ์ลำปาง เจียงฮายก็มีวิทยาลัยสงฆ์เจียงฮาย เมืองน่านก็มีวิทยาลัยสงฆ์น่าน เนี่ย หื้อเฮาสละจตุปัจจัยเพื่อเป๋นก๋านบำรุงนะ เป๋นภัตตาหารก็ดีนะ บำรุงต้านเจ็บป่วยก็ดี อาพาธก็ดี อันนี้คือก๋านสละปัจจัยเรื่องทานประก๋านตี้นึ่งละนะ แต่ทาน บุญตี้สองเนี่ยก็คือบุญตี้บ่ต้องเสียเงินเสียทองเลย ก็คือ
ครับ
คือก๋านฮักษาศีล
ครับ
ก็คือศีลของจาวบ้านธรรมดา ก็คือศีลห้าเนี่ยเป๋นศีลพื้นฐานนะ ศีลพื้นฐานของหมู่เฮา จาวพุทธเฮาก็คือศีลห้า คือหลักปฏิบัติ รักษาศีลเนี่ยบ่ต้องเสียเงินเสียทองเลย เพียงแค่เฮาสมาทานนะ บางทีเนี่ยก๋านสมาทานศีลเนี่ย บางทีเฮาบ่ต้องไปฮับจากพระก็ได้ แค่โยมรักษาตั๋วเอง ตั้งแต่ปาณา อทินนา กาเม มุสา สุรา ทั้งห้าข้อเนี่ย เฮาฮักษาดีแล้วเนี่ย ปฏิบัติดีแล้วเนี่ย บุญมันเกิดทันทีเลย
ครับ
โดยตี้บ่ต้องเสียเงินเสียทองทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
ทำได้ทุกที่ ทำได้ทุกเวลา อยู่บ้านก็ทำได้ ตี้ทำงานก็ทำได้ ถ้าเฮามีศีลแล้ว จะอยู่หน่วยงานไหน บ่ว่าภายในภายนอก องค์กรใดก็ทำองค์กรนั้นอยู่เย็นเป๋นสุข
ครับ
แล้วบุญตี้สามคือบ่ต้องเสียเงินเสียทอง ก็คือบุญภาวนานี่นะ บุญภาวนาเนี่ย แค่เฮาเข้าใจ๋ตั๋วเอง ดูลมหายใจ๋เข้าออก พิจารณาตั๋วเองนะ นี่คือเป๋นก๋านภาวนาเนี่ย มันเป๋นก๋านผ่อตั๋วเองเนาะ
ครับ
นะ ตี้หลักของปฏิบัติตางพุทธศาสนาก็คืออย่างตางบ้านเฮาเนี่ย อย่างตางภาคเหนือเฮาเนี่ยก็คือแนวหลักก็คือของ เฮาก็ยึดของแนวสติปัฏฐานสี่นะ ก็คืออย่างเมืองเหนือเฮาเนี่ยตี้พระสายวิปัสสนาตี้มีจื้อเสียงก็คือหลวงปู่ทอง
ครับ
วัดพระธาตุศรีจอมตอง แต่อย่างปัจจุบันแม้หลวงปู่จะมรณภาพไปแล้วก็ยังมีท่านอาจารย์สุพรรณ วัดลำเปิงเนี่ย อันนี้คือสายแนวปฏิบัตินะ เพราะนั้นอันเนี้ยก๋านปฏิบัติจะเนี่ย โดยตี้บ่ต้องเสียเงินเสียทองเลย
ครับ
เพียงแค่เฮานั่งหลับต๋านะ เดินจงกรม นั่งสมาธิ เพื่อผ่อตั๋วเอง พิจารณาตั๋วเอง ศึกษาตั๋วเอง ถ้าเฮาผ่อตั๋วเก่า ศึกษาตั๋วเก่าแล้ว บุญกุศลมันก็เกิดทันทีเลยนะ
ครับ
นะ เพราะนั้นทุกวันเนี่ยเฮามักจะเป๋นลักษณะว่าแข่งกั๋น
ครับ
นะ หันเปิ้นทำนัก ทั้งๆ ตั๋วเองก็บ่มีเงินมีทอง หันเปิ้นเยียะก็ใค่เยียะตวยเขา อย่างโยมว่าตะเกียะ บางคนนี่ต้องเถิงขั้นไปกู้หนี้ยืมสินนะ บางทีเนี่ยต้องขายทรัพย์สินตั๋วเองตี้มี
ครับ
นะ บางพ่องขายบ้าน ขายจอง ขายรถ ขายลา เพื่อไปทำบุญ อันนี้ก็ทำบุญจะนี่มันเรียกว่าทำบุญแล้วตั๋วเองเดือดร้อน นึ่ง ตั๋วเองเดือดร้อน สอง มันก็เป๋นตั๋วอย่างตี้บ่ดีตวย แล้วพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าก็บ่ได้สรรเสริญตวย เพราะนั้นก๋านทำบุญเนี่ยต้องทำให้พอดี ทำพอประมาณนะ บำรุงตามสมควร
ครับ
บำรุงศาสนาตามสมควรนะ ถ้าเฮาทำจะนี่แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ ปัญหามันก็บ่เกิดอะนะ อย่างเช่น ก๋านสร้างวัดสร้างวา เฮาก็ต้องคำนึงเถิงว่านะ ก๋านใจ๊จ่ายนะ ทำแค่ไหน ทำขนาดไหนนะ ถ้าเฮาทำเกินตั๋วเก่านะ บางทีก็เหมือนกับเฮาไปเพิ่มนะ เพิ่มอะหยัง เพิ่ม คล้ายๆ ว่าเหมือนกับหื้อพระเปิ้นไปทำสิ่งตี้มันบางทีมันมากเกินไป พระอาจ๋ารย์คิดว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ทรัพย์สินเงินทองเนี่ย
ครับ
ถ้าเฮาสามารถกระจายไปหื้อกับวัดเล็กๆ น้อยๆ ตี้เปิ้นอยู่ต๋ามชนบท โยมเจื้อก่อบางวัดเนี่ย อาตมาเกยไปสัมผัสเนี่ย บางทีบางวัดอย่างบ้านนอกเนี่ย เงินหมื่นในวัดเนี่ยบ่มีเลย
ครับ
บางวัดมีหลวงต๋าอยู่องค์เดียว เจ็บป่วย บ่มีใผดูแล เนี่ย อาตมาก็ว่า เอ๊ะ ก๋านทำบุญก็ควรจะคำนึงเถิงจุดนี้ตวย
ครับ
นะ เฮานึกเถิงวัดเล็กวัดน้อย วัดตี้เปิ้นขาดแคลนนะ ค่าน้ำค่าไฟก็ลำบาก บ่มีใผดูแลนะ ถ้าก๋านทำบุญจะนี่มันก็น่าจะได้ประโยชน์นะ เฮาต้องศึกษาตวยเนาะ พระพุทธเจ้าว่า จะทำอะไรต้องมีปัญญา อย่างนี้ <laughs> ต้องมีปัญญากำกับตวยนะ ถ้าบ่มีปัญญากำกับ ทำบุญสักว่าทำเนี่ยมันก็ทำทิ้งทำขว้างไปบ่ได้ ทำแล้วต้องใจ๊ปัญญาตวย พิจารณาเถิงเหตุเถิงผล ว่าทำไปแล้ว มันประโยชน์มันเกิดจริงก่อ นี่นะ แต่ถ้าเฮาทำสักว่าแข่งกั๋น หันเขาทำก็อยากทำตวยเขาเนี่ย อันนี้บุญแบบนี้เนี่ย มันเป๋นบุญตี้ว่า บ้านเฮาก็ว่ามันคนมาเก่าเฮาก็ว่ามันบ่ดีทำจะนี่นะทำแล้วมันต้องมีปัญญาประกำกับด้วย
ครับอย่างแต่ละตีสมมุติแบบบางวัดเปิ่นมีแบบตานหอระฆังอย่างเงี้ยพอเล่นเอี้ยงคำก็จะมาแบบทำบุญเป็นเสาเป็นหลังคาอย่างเงี้ยครับแต่ขณะเดียวกันถ้าแบบทำคนหนึ่งตีหาเจ้ากินค่ำ เอาแฮงมาจ่วยนี่ถือว่าทำบุญก็ครับพระคุณเจ้าครับ
ก็การทำบุญอย่างที่พระอาจารย์อู้เบื้องต้นมันก็มีหลายอย่างนะบางที
ครับ
เนี่ยอย่างเช่นว่าเปิ้นสร้าง โบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลา นะบางทีเปิ้นอาจจะว่าโอ้ เขาก็คิดเป็นอย่างเป็นอย่างเช่นว่าเสาต้นละเต่าฮื้อประตูบานละเต่าฮื้อไอ้เนาะ
ครับ
แล้วสำหรับ ศรัทธาญาติโยมพี่น้องเขาบางคนบางท่านบ่มีอีเนี่ย โอ้อีแม่มีเงินติดตัวนี้แค่ บ่กี่ร้อยบ่กี่สิบบาท
ครับ
นะ เฮามีบาทเฮาก็หอมบาทก็ได้
อืม
เฮามีซาวเฮาก็หอมซาว เฮาบ่มีเฮาอยากจะได้ แค่ยกมือท่วมหัวสาธุหลายเนี่ยบุญมันก็เกิดคือบุญเกิดจากพลอยยินดีกับเขา
อื
แล้วบางคนเนี่ย
ม
ยังบ่พอแล้ว อย่างเช่นว่า ทำบุญด้วยแหงดอกเก่า
ครับ
นะเช่นทนมาเก่าเช่นเปิ่นสร้างวัดสร้างวาไปช่วยเปิ่นหาบหินหาบทราย ไปช่วยเปิ่นเป็นแหง
ครับ
เก็บนั่นเก็บนี่เวลาเปิ่นขนหินขนทรายขนเหล็กขนปูนไปช่วยเขา เนี่ยห้องบุญมันเกิดขึ้นแต่เขาบ่ฮู้ตัวนะแต่เขาไปคิดว่าการทำบุญต้องเสียเงินแน่
อืม
แต่ความจริงเนี่ยที่เขาไปช่วยเขาเนี่ยบุญมันเกิดทันทีนะ
ครับ
อะไร แต่มันบางครั้งบุญมันว่าบางทีบุญเนี่ยบางทีมันเกิดขึ้นโดยที่เราเขาบ่ฮู้ตัว แต่เขาฮู้ว่าเขาได้ไปแล้วบุญอ่ะ
ครับ
บุญมันเกิดขึ้นโดยบ่ฮู้ตัวเนี่ยที่ว่าเนี่ยที่คนอ่ะ
เพียงแต่ว่าถ้าทำบุญอย่างคนตีเอาแฮงมาฮอมอย่างเอี้ยเขาอาจจะไปได้มีจื่อติดเก้าเสาติดซุ้มประตูอย่างอี้เหมือนพ่อเลี้ยงเอี้ยงคำอย่างเอี้ยนะครับแต่ขณะเดียวกันก็คือบุญมันก็จะแบบ สะสมเฮาไปในตัวอยู่แล้วเหมือนกัน
สะสมไปใช่
ครับ
คนอื่น บ่ฮู้บ่หัน
ครับ
นะแต่อย่าลืมว่า หลักของพุทธศาสนาเนี่ยเปิ้นก็ว่า ความบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ก็รู้ได้เฉพาะตน คือความดีเนี่ยเราทำเนี่ยแม้ว่าเขาอาจจะบ่หันอาจจะบ่มีจืดติดถึงเขาพอ
ครับ
บ่ได้ยินเขาประกาศออกหอกระจายข่าว บ่หันเขาเอาลงเฟซลงไลน์บ่มีจื่อเฮา นะแต่อย่าลืมว่าบุญเนี่ยเมื่อเขาทำแล้ว อย่างน้อยตัวเขามีความรู้สึกว่าเขาได้ทำนะ
ครับ อื
เฮารู้สึกว่าเพราะนั้น เฮาได้หัวเพราะนั้นเฮาต้องคิดว่าเฮาได้ทำแล้วเฮามีความรู้สึกว่าเฮาได้สละเฮาได้ทำแล้ว
ครับ
ถึงแม้บ่มีจื้อมันก็เป็นหยังเนาะ เฮานึกไปยังว่า เขาบ่หันเป็นหยังละ อย่างน้อยเฮา ก็เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะเทพบุตรเทวดาเปิดถึงหู
อืม อย่างนี้เขาก็ จะสบายใจขึ้นมาแหมจะนั่งเหมือนกันเหมือนกับที่พระคุณเจ้าบอกไปตั้งแต่แรกว่าพลอยยินดีไปกับเขา
สบายใจสบายใจ พออยู่กับเขาใช่ใช่
ก็ถือว่าได้บุญเหมือนกัน
ได้บุญเหมือนกัน
ครับแหมอันหนึ่งนอกจากตานกับภาวนาแล้วการรักษาศีลตีพระคุณเจ้าได้บอกไปถึงการทำบุญอย่างเอี้ยครับอย่างที่พระคุณเจ้าได้แนะนำคนยุคนี้ครับว่าตีแบบกุ้มกันยะการอย่างเอี้ยครับวิธีการรักษาศีลสำหรับคนยุคนี้ตีสามารถทำได้อย่างเอี้ยครับต้องมีวิธีไหนจะได้พ้องครับ
ก็ เพราะว่ายุคมาเดียวนี้มันเป็นยุคใหม่เนาะยุคโลกใหม่
ครับ
คนจะเข้าวัดเข้าวาเหมือนสมัยก่อน เดือนมีวันพระ4 ครั้ง นะก็มาถึง4 วันแต่ว่าคนยุคมาเดียวเนี่ยเขาจะสังเกตว่า โยมก็คงเคยได้ยินเนาะ ทำบุญออนไลน์
ครับ
นะฟังธรรมะออนไลน์ สนทนาธรรมออนไลน์บ้างเนี่ยเพราะนั่นเนี่ยเขาสังเกตว่า บุญเนี่ย การทำบุญมันมีหลายหลายอย่างเพราะนั่น อย่างหมู่เฮาท่านทั้งหลายเนี่ย ความจริงแล้วเนี่ย พระพุทธเจ้าเปิ่นฮื้อศีลเนี่ย นะศีลปกติทุกคนมันมีอยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่าเฮา บ่ได้พิจารณาบ่ได้รักษาจริง มันมีอยู่ในตัวเฮานะศีลนะ
ครับ
แค่เฮาคิดดี พูดดีทำดีเห็นก็มันเป็นศีลทันทีเลยนะ
อืม
คิดดีเฮาคิด เป็นประโยชน์ บ่ได้คิดอยากได้ของไผ อันนั้นบ่ใจของเฮาเฮาคิดโอ้บ่อยากได้บ่ใจของเฮาเห็นก็แค่คิดอย่างเงี้ย ศีลมันมีแล้ว
ครับ
พูดดีพูดจะได้ก็พูด เป็นมงคล เวลาอู้ออกไปแล้วบ่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนบ่ว่าไผได้ทุกข์ใจจ้ำใจ นะบ่ว่ากล่าวเป็นพระรุสวาท นะคนฟังแล้วมันเป็นบ่เป็นมงคลแก่ของก็บ่อู้ นะโอ้อย่าว่าไปละอย่าเฮาเห็นข่าวทุกวันทุกวันนะบางทีทุกวันเนี่ยคนเฮามนุษย์คนเฮาเนี่ยโลกสมัยใหม่เนี่ย กรรมมันเกิดทางวาจาเนี่ยมันหนักเนาะ
ครับ
เฮาพอในโซเชียลในข่าวต่างๆโอ้โพดโจมตีกัน เนี่ยเพราะนั่นน่ะถ้าเฮาบอกว่าเฮาเนี่ยเฮานึกว่า อะหยังมันจะเกิดก็เป็นกรรมของเขา
อืม
เพราะมนุษย์คนเฮาทุกคนเกิดมาเนี่ยพระพุทธเจ้า มีกรรมเป็นของของตน
ครับ
เขาเกิดมาเขามีกรรมเป็นของเขาเขาก็พอมาได้เขาพอละบ่ซ้ำเติมเขาละเพราะคนเฮาทุกคนเนี่ย เฮายังเป็นปุถุชนเนาะมันก็ต้องมีพ่อง นะเพราะนั่นแค่เฮาบ่ว่าเขานั้นบ่กล่าวกรรมบ่ดีแค่นั้นอันก็ศีลมันก็มีในตัวทันทีเลยนั่นก็
อื
นะ
ม คิดดีพูดดี
แล้วก็ทำดีนะ
ทำดีอย่างนี้นะครับ
ทำดีมันก็เกิดประจักษ์ชัดอยู่ทุกวันเนี่ยก็ต้องถามว่าถึงวันนี้เขาเนี่ยอย่าง บางพ่องก็เป็นปอกก้าแม่ค้าย นะเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นตำรวจเป็นทหารเป็นพระสงฆ์องค์เจ้า พระสงฆ์องค์เจ้าก็ทำหน้าที่ ก็คือเรื่องของกิจวัตรของพระสงฆ์ ว่าอย่างควรทำบ่ควรทำ
ครับ
เป็นครูก็ทำหน้าที่สั่งสอนลูกศิษย์ลูกหา บ่ฮือประพฤติชั่วทำแต่ทำดี เป็นตำรวจทหารก็ปกป้องรักษา นะ บำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่พี่น้องเจ้าบ้าน เนี่ยก็ นะเพราะนั้นทุกคนนะทำหน้าที่ดีแล้ว มันก็บอก กรรมมันก็บอกไปกระทบใคร
ครับ
ก็ อันนี้ศีลมันมีทันทีเลย คือรักอยู่เรื่องสามอย่างนี่ดังที่อาจารย์อู้เนี่ย
ครับ
คิดดีพูดดีทำดี ถ้าเขามีสามอย่างอยู่ในตัวเขาแล้ว นั่นแหละศีลมันเกิดทันทีแล้ว แต่เพียงแค่บอกมีใครอธิบายเขาเข้าใจมาได้
อืม
จริงถ้ามีถ้าเขาถือสามอย่างแล้วก็ทุกอย่างก็เป็นมงคลแก่เขาทุกวันอยู่แล้ว
มันก็จะเกิดความสบายใจกับเฮาตัวเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเฮากึดบ่ดีอู้บ่ดีมันเหมือนแบบสุมอยู่ในอกเฮา มันฮ้อนเหมือนกันครับพูดถึง
โอ้มันฮ้อนถ้าว่าเพราะว่า ของที่มันอยู่ในตัวเขาเนี่ยถ้าเขาเก็บไว้มันก็ตุกเนาะ
ครับ
มันนักนะของเขาถือเขาก็บ่นว่าโอ้มันยังมันนักมาใจ ก็เขาบอกวางอ่ะถ้าเขาวางมันก็เบาหนู
อื
ที่มันนักก็เพราะเขาถือไว้เหมือน
ม ครับ
จิตเขาเหมือนกันอ่ะ ทั้งที่ ไม่ใช่เรื่องของเขาเนี่ยตื่นเจ้าเขาก็หัน ตื่นเจ้าก็ได้ยิน นี่ก็ เพราะสิ่งทั้งหลายมันมาผ่านทั้งหูทั้งตาเขาหนู เขาหันก็มากืดได้ยินก็มากืดทั้งไม่ใช่เรื่องของเขา นะแล้วเขาจะบอกวางไว้ที่หันเนี่ย ปล่อยมันผ่านไปนะ
อืม ครับ
กลางวันมันก็ไม่มันไม่ได้มีตลอดปีนู้ มืดมันก็จะมืดตลอดปีนู้ คนเฮามันก็มีมืดมีสว่างมีดำมีขาว นะเพราะนั่น สุขก็บ่ใช่สุขทั้งปี
ครับ
ทุกข์ก็บ่ใช่ทุกข์ทั้งปี เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์ทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวมันก็ผ่านไปโดย เวลาวันเวลามันจะฆ่าของมันเอง มันจะจัดสรรของมันเอง
ครับ
ถ้าเราคิดจะนี่แล้ว แล้วเขา จะโกรธขึ้นไปยัง เขาจะจังเขาจะยังเขาจะบอกเกิดดีทำดีถ้าเขาเกิดจะนี่แล้วปุ๊บ เดี๋ยวเขาก็ทุกคน ก็ต้องตายแล้วมันจะอยู่กัน100 ปีดู
อื
นะเพราะนั่นเรื่องอย่างเขาจะมาสร้างกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นกับตัวเก่าอย่าง
ม
เพราะนั้นเขาเกิดดีเห็นบ่ดีก็ ถ้าเขาเกิดแล้ว แค่เขาเกิดแล้วปุ๊บ ความดีเกิดทันทีเลย บ่ต้องไปเริ่มตอนไหนอะแค่เขาเริ่มมาเดียวเนี่ย
ครับ
หยุดคิดหยุดทำหยุดพูด มงคลเกิดทันทีเลยนี่ก็
มงคลเกิดทันทีความดีเกิดทันที
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งการทำเจอี้ก็เต่ากับคนที่เปิ่นทำบุญเป็นหมื่นเป็นแสนเหมือนกัน
ใช่ใช่
ถ้าเขาคิดดีทำดีเขาก็เป็นการทำบุญโดยตีบ่ต้องได้เส้นสตางค์เลย
บทต้องได้เสียงสตางค์
ครับ เราเปลี่ยนความอิจฉา ให้ใช้คำว่าพลอยยินดีไปกับเขา ผมว่าอันเนี้ยใจ๊ได้แต๊ๆ คุณผู้ชมครับ นั่นก็เป๋นหลักธรรมนะครับ ตี้รายการสาระธรรมนำสุขวันนี้ได้สนทนาธรรมกับพระครูโฆสิตสังฆพิทักษ์ เจ้าอาวาสวัดชัยมงคล ตำบลในเวียง อำเภอเมือง จังหวัดแป้นะครับ วันนี้ต้องนมัสการพระคุณเจ้าแต๊ๆ เลยนะครับ ตี้ได้มาหื้อหลักคิดสำหรับคุณผู้ชมตี้ติดตามรายการของเฮาในวันนี้นะครับ อย่างน้อยวันนี้เฮาก็ฮู้ละ แล้วก็เริ่มตั้งแต่ต๋อนนี้เลยครับ จบรายการแล้วก็เริ่มสะสมบุญ ทำความดี คิดดี แล้วก็อู้ดีกั๋นครับ ตึงหมดตึงเสี้ยงนี้ครับคุณผู้ชม นี่คือรายการสาระธรรมนำสุขนะครับ วันนี้ผมสัญจรอยู่ตี้จังหวัดแป้ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเฮาได้ใหม่นะครับ ในวันและเวลาเดียวกั๋นนี้นะครับ ทางดิจิตอลทีวีหมายเลข 11 และก็เพจ NBT North ครับ วันนี้เวลาเสี้ยงหื้อแล้วนะครับ ผมเอกนรินทร์ ใจมโน พร้อมกับทีมงานขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วปะกั๋นใหม่ สวัสดีครับ